สวัสดีครับลุงหนุ่มครับ
ครับสวัสดีครับ
วันที่3ศิลปะเพื่อสมดุลชีวิตและภาวะผู้นำ กับกิจกรรมที่8ปรับสมดุลชีวิตผ่านศิลปะและดนตรี
ครับ
อันนี้สนุกมากเลยครับอันนี้จะแตกต่างกับตั้งแต่กิจกรรมที่1จนกิจกรรมที่7แต่กิจกรรมที่8เนี่ยเขาเรียกว่าเริ่มไล่ความสนุกในการ
ครับ ครับ
นำศิลปะมาใช้ ครับผม
งานศิลปะเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่การวาดรูปนะครับไม่ใช่แค่การปั้นการแกะสลักอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่เท่าที่เราเห็นนะครับศิลปะเนี่ยมันเป็นอรรถรสซึ่งหลากหลายมากเช่น การแต่งหนังสือการร้องเพลงการไล่ลำ นะครับการถ่ายภาพ ล้วนแล้วแต่เป็นศิลปะทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งการทำอาหาร ทำยังไงอาหารของคุณที่มัน มีรสชาติเหมือนกัน แต่คนยังไม่ได้ชิมแต่เมื่อคนเขารู้ว่าเราทำแกงส้ม เขาเห็นปุ๊บเขาจะต้อง ตักของเราชิมก่อน เพราะอาจจะเป็นวิธีการปรุงสีสันหน้าตาอุปกรณ์วัสดุที่นำมาใช้ในแกงส้มคราวนี้พอมาถึงกิจกรรมของเรานะครับเราใช้ทางด้านศิลปะที่เป็นด้านโทนเสียงแหละ อะไรคือความสำคัญของโทนเสียงที่มันมีเมโลดี้มีจังหวะ สามารถปรับปรุง การเรียงความคิดความสุขใจ จากดนตรีเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าบางกลุ่มนะครับชอบเสียงกลองบางกลุ่มชอบฟังเสียงแค่แผ่นทองแดงเคาะ บางกลุ่มต้องเป็นเสียงเพลงที่มันอึกกระทึก เพราะนั้นลองมาดูกิจกรรมของเราศิลปะกับดนตรี อยากให้ผู้บริหารคาดเดา คาดหวังเลยนะครับว่าจะมาเจออะไรกับความสุข ในศิลปะกับดนตรีของเราครับ
ขอบคุณครับลุงหนุ่มครับ